Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายรุ้ง Channel นะคะสำหรับคลิปนี้พี่สายรุ้งก็มีเทคนิคการแต่งหน้าดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการแต่งหน้าแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็แต่งได้นะคะ ไปชมพี่สายรุ้งแต่งหน้ากันเลยค่ะ วันนี้พี่สายรุ้งใช้ยูซาสไมลี่เวิลล์บีบีไบรท์นะคะ SPF 50 ในการรองพื้นค่ะ
ค่ะเริ่มจากบีบเนื้อครีมนะคะ และเกลี่ยให้นวลเนียนทั่วใบหน้าด้วยนิ้วมือหรือฟองน้ำก็ได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้ปกปิดริ้วรอย BB ครีมสูตรพิเศษ เพื่อผิวเนียนสวยเป๊ะตลอดวันค่ะ การรองพื้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และการรองพื้นที่หนาจนเกินไปนั้น ก็จะทำให้หน้าเกิดริ้วรอยต่างๆมากขึ้นด้วยค่ะ ให้แตะลงพื้นบางๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้า แล้วใช้พับฟองน้ำนะคะ แถบแถบแถบเบาๆ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ เน้นบริเวณที่มีจุดด่างดำนะคะ จากรอยสิวนะคะ ให้ผิวของเราจะได้แนบเนียนสนิท ไปในทิศทางเดียวกันค่ะทุกคน และการลงรองพื้นที่เปลือกตานะคะ ก็จะทำให้เปลือกตาของเรานั้นดูสดใส และทำให้สีอายแชโดว์นะคะ ติดทนนาน และทำให้ดูเปล่งประกายเป็นธรรมชาติค่ะ
ติดทนแล้วก็เรียบเนียนค่ะ เดี๋ยวรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สายรุ้งจะเติมคอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดรอยคอนซีลเลอร์นะคะ ใช้ Cover All ของ Mistine นะคะ แต้มจุดด่างดำจากรอยสิวนะคะทุกคน สำหรับแป้งใช้แป้งรองพื้นนะคะ แป้งนาโนของราชูเล่ค่ะ
พี่สายรุ้งใช้แป้งลาชูเล่คอมเพล็กพาวเดอร์เบอร์ 01 ค่ะทุกคน เนื้อแป้งพับผสมรองพื้น มีสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยปกป้องผิวหน้าของเราจากรังสีไวโอเลตและ UV ค่ะ พร้อมปกปิดริ้วรอยและจุดด่างดำ บนใบหน้าให้เรียบเนียนสวยสว่างกระจ่างใส เนื้อแป้งละเอียดนุ่ม
ทาทั่วใบหน้านะคะ
ติดแน่นทนนานตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ส่วนของการเขียนคิ้วนะคะ พี่สายรุ้งใช้ของ Daiso นะคะ มี สองด้านนะคะ ด้านแปรงแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เบอร์ที่ใช้นะคะเป็น สี dark brown นะคะ ทุกคนของ Daiso ค่ะ 60 บาทค่ะ
ดินสอเขียนคิ้วที่พี่ลุงใช้นะคะ เป็นของ Daiso Eyebrow Glamorous Handy Pencil Light Brown ค่ะ เติมเต็มคิ้วสวย เพิ่มความคมชัดมีมิติ อย่างเป็นธรรมชาติด้วยดินสอเขียนคิ้วหัวตัดทรงสามเหลี่ยมสูตรครีม กันน้ำ เนื้อนุ่มลื่น เขียนง่าย พร้อมให้เฉดสีที่เป็นธรรมชาติค่ะ มาพร้อมกับแปรงปัด ช่วยให้ขนคิ้วเรียงเส้นสวย ตกแต่งคิ้วให้สวยงามได้รูป ติดทนนานอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ วิธีการเขียนก็ให้ใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ไปตามแนวขนคิ้ว ตกแต่งทรงคิ้วตามต้องการ แล้วใช้แปรงปัดคิ้วให้สม่ำเสมอ และให้เรียงเส้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน วาดโครงคิ้วก่อนนะคะ ล่างเบาๆจากด้านล่างและด้านบนของคิ้วให้เฉียงจากหัวคิ้วไปจนถึงหางคิ้ว แล้ววาดหางคิ้วล่างให้บรรจบกับหางคิ้วบนค่ะ จากนั้นก็ให้เติมคิ้วให้เต็มนะคะ ใช้ดินสอค่อยๆวาดให้เต็มช่องที่ล่างไว้นะคะ ระวังอย่าให้เลอะออกมานอกกรอบค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียงเส้นจัดแนวขนคิ้วให้สวยสมบูรณ์แบบค่ะทุกคน เท่านี้เราก็จะได้คิ้วที่สวยเด่นเป็นธรรมชาติแล้วนะคะทุกคน และเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเลือกสีดินสอเขียนคิ้วนะคะ ให้เลือกสีที่ใกล้เคียงกับสีผมหรืออ่อนกว่าเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ลุคที่ดูเด็กลงและเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ตอนต่อไปนะคะเราจะมา contour หน้ากันนะคะ วันนี้พี่สายรุ้งใช้ Allaboutface Contour Kit นะคะ
สำหรับการ contour หน้านะคะ พี่ใช้ Allaboutface Shade and Highlight นะคะ เบอร์ 01 นะคะ เวลาเรา contour หน้านะคะ ให้ทุกคนนะคะ ดูแนวของลายผมนะคะ แล้วก็เฉดสีเข้มลงมานะคะ ตรงบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่ จมูกด้วยนะคะ สันจมูกของเราจะได้ดูคมค่ะ และดูมีมิติมากขึ้นค่ะทุกคน จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ช่วย blend สีนะคะ ให้เนียนแนบไปกับผิวหน้าของเราค่ะทุกคน จะได้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ และทำให้กรอบหน้าของเราดูมีมิติมากขึ้นค่ะทุกคน และอย่าลืมนะคะ ตรงบริเวณ กรอบหน้าของเราด้วยนะคะ ก็ใช้ shading นะคะ สีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้กรอบหน้าของเราดูชัดขึ้นค่ะ และทำให้ใบหน้าของเราดูเล็กลงด้วยนะคะ
ค่ะ แต่งตาด้วย Allaboutface นะคะ
พี่สายรุ้งใช้ อายแชโดว์ของ Allaboutface Eye Palette เบอร์ 01 ค่ะทุกคน ในการแต่งเปลือกตานะคะ สำหรับการเลือกอายแชโดว์นะคะ ก็เลือกที่ไม่มี glitter มากจนเกินไปค่ะ เลือกสี ขาวมุกนะคะ แต่งเปลือกตาให้ทั่วนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่กลางสันจมูกค่ะ และหัวตาด้วยค่ะ จากนั้นจะใช้โทนสีชมพูเนื้อซาตินนะคะ ที่มีประกายมุกเล็กน้อย เติมความสดใสให้ทั่วเปลือกตาค่ะ เลือกสีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการคัดเบ้า เพื่อให้ดวงตานั้นดูกลมโต สดใสและเป็นธรรมชาติค่ะ คัดเบ้าบริเวณหางตานะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นให้ใช้สีเดิมค่ะ บริเวณหัวตาด้วยนะคะ ใช้สีเนื้อซาตินค่ะ ที่มีประกายมุกเล็กน้อยนะคะ บริเวณกลางเปลือกตาค่ะ เพื่อให้สี blend กันนะคะ ดู smooth สวยงามแบบนี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็ดัดขนตาให้งอนงามค่ะ
มาสคาร่านะคะของนาทิพย์ค่ะ
ปัดมาสคาร่านะคะ ด้วยมาสคาร่าของนาทีฟค่ะ เวลาเราปัดมาสคาร่านะคะ ให้ทุกคนปัดเป็นลักษณะของรูปซิกแซกนะคะ จากโคนขนตาขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ และปัดขนตาด้านล่างนะคะ ให้เรียงสวยดูเป็นธรรมชาติค่ะ
บลัชออนนะคะ Kiss My Cheeks นะคะ ของ Star ค่ะ
จากนั้นปัดบลัชออนนะคะ การปัดบลัชออนนะคะ ให้ปัดจากหน้าแก้ม ปัดขึ้นไปที่ขมับนะคะ จะทำให้หน้าของเราดูยกกระชับนะคะ และเด็กลงด้วยค่ะ
ลิปสติกพี่ใช้ของ MAC นะคะ เบอร์ 219 ค่ะทุกคน
มาสู่ขั้นตอนการตกแต่งริมฝีปากกันนะคะ พี่สายรุ้งจะเขียนขอบปากให้เลยเส้นขอบปากออกมาเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ริมฝีปากของเรานั้นดูอวบอิ่มอ่อนไหวขึ้นด้วยค่ะ และเลือกใช้ลิปสติกเนื้อกำมะหยี่นะคะทุกคน เพราะลิปที่มีเนื้อ matte จนเกินไปนะคะ มันจะทำให้เน้นริ้วรอยที่ชัดขึ้นค่ะ จากนั้นก็ระบายสีลิปสติกนะคะ ด้วยพู่กันนะคะ ให้ทั่วบริเวณปากของเราเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ การแต่งหน้าแบบลดอายุสไตล์พี่สายรุ้งนะคะ สวยใส แบบเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน ชอบไหมคะ
ค่ะนี่ก็คือการแต่งหน้าสำหรับวันนี้นะคะทุกคน สวยใสนะคะ ตามสไตล์ของพี่สายรุ้งนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องSairung Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับสาระดีๆความสวยความงามมาฝากกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ